สวัสดีครับ ผมอ้นนะครับที่ปรึกษาหัวหน้าที่ปรึกษาการขายครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเซ็นทรัลพระรามสองนะครับเป็นงานมินิมอเตอร์โชว์ นะครับในงานก็จะมีรถฟอร์ดของเรา มาให้ลูกค้าได้ชื่นชมนะครับพร้อมกับแคมเปญสุดพิเศษแคมเปญเดียวกับในมอเตอร์โชว์เลยที่เห็นอยู่ในมือผมนี่ไม่ใช่สคริปต์นะครับแต่เป็นใบราคาของ มอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ในบูธของเรานะครับที่เซ็นทรัลพระรามสองเนี่ย จัดวันที่เก้าถึงวันที่สิบห้าส่วน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด จัดวันที่ จะหมดในวันที่ สิบสอง คุณลูกค้าท่านใดที่ได้ ไม่ได้เข้าไปในงานไม่ได้แคมเปญในงาน Motor Expo นะครับเชิญมาพบกับเราที่นี่ได้เลยไม่ต้องไปถึงงานนะครับมาพบกับเราได้เงื่อนไขข้อเสนอเดียวกันทั้งหมดนะครับ ตามใบราคานี้เลยนะครับ ทุกรุ่นมีแคมเปญในงาน Motor Expo ทุกรุ่นนะครับ งานนี้จัดลากยาวกันไปเลย คนที่พลาดสำหรับงาน Expo มาที่นี่ได้เลยนะครับ เรามาดูกันว่าในงานอ่ะเขามีอะไรบ้างนะครับวันนี้ รถฟอร์ดของเราโชว์กันถึงห้ารุ่นเลย มีให้คุณลูกค้าได้ชมกันถึงห้ารุ่น ตัวแรกตัวนี้เลยนะครับ เขา ตัวนี้ครับ Ford Ranger Wildtrak ยังไงก็หล่อครับตัวนี้สีดำเข้มดุ มาพร้อมกับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าเจ้า Wildtrak ตัวนี้ เขาเอาตัวไหนมาโชว์ ในงานตัวนี้นะครับจะเป็น Wildtrak ขับสองครับเกียร์ออโต้สิบ speed หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่ให้ออโต้สิบ speed นะครับ ตัวนี้เบาะไฟฟ้า หล่อๆเท่ๆนะครับผม ตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าครับผม เกียร์ออโต้สิบ speed หน้าจอสัมผัสแปดนิ้วนะครับ touch screen นะครับ มี SYNC สามนะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลย แอร์แยกอิสระซ้ายขวาครับ ตัวนี้ไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้ไฟก็ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับเป็นไฟโคมลอย ตัวนี้ ไฟส่องสว่างในห้องโดยสารก็มีให้นะครับเจ็ดสี ตัวนี้นะครับ sport bar ความดุดันพร้อมแถบเอกลักษณ์สีส้ม Wildtrak นะครับ สิบแปด นะครับ ตัวนี้พิเศษสุดๆนะครับมาชมกันด้านนี้ ท้ายนะครับ เป็นแบบผ่อนแรงนะครับ Easy Lift Gate นะครับผ่อนแรง เบามากๆแล้วพิเศษกว่านั้นก็คือนี่ครับ Roller Shutter ไฟฟ้าครับผม ตัวนี้นะครับเพิ่มไปกับราคาตัวรถ สามหมื่น บาทนะครับสัมผัสเดียวเปิดปิด สะดวกสบายมากๆครับ ตัวนี้มาจากโรงงานครับคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับถ้าออกไปตัวนี้ สินค้าคุณภาพมาจากโรงงานครับ ควบคุมง่าย โอเค Wildtrak ยังมีอีกหลายแคมเปญให้เลือกนะครับนอกจากดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า สี่สิบแปด เดือน ในงาน Motor Expo แล้วอยากได้มากกว่านี้มาคุยกับเรานะครับ มีน้องๆที่ปรึกษาการขายมากมาย นะครับ ตัวต่อไปเรามาดูตัวนี้ครับ รุ่นยอดนิยมเลยนะครับสี่ประตู เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้นะครับ แคมเปญในงานก็จะเป็น ลดราคาตัวรถครับ นะครับ ในงานนี้ก็มี จากราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ลดเหลือ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้สำหรับเกียร์ธรรมดา สี่ ประตู ตัวยอดนิยมเลยครับของ Ford ตัวนี้ คุณซื้อตัวนี้คุณได้อะไรไปบ้างนะครับ ค่ายเดียวในประเทศไทยนะครับที่กระบะให้พวงมาลัย power ไฟฟ้า นะครับ เบามากๆขับสบาย แล้วก็หนึบช่วงล่างหนึบนะครับตัวนี้ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ มาพร้อมกับ อี เอส พี เสถียรภาพการทรงตัวนะครับ แล้วก็ อาร์ โอ เอ็ม กันพลิกคว่ำ ไม่มีกระบะที่ไหนใส่ใจคุณขนาดนี้หรอกครับ เบาะหนังมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ ภายในมีมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะครับ ทั้งสี่ทั้งสี่ อ่าสี่ควบคุมได้สี่แบบเลยนะครับ อ่าไม่ว่าจะเล่นเครื่องเสียงนะครับรับสายโทรศัพท์บนพวงมาลัยนะครับ แล้วก็จะมีตัว Cruise Control ซึ่งราคา แปดแสนกว่าบาทเนี่ยค่ายอื่นเขาอาจจะไม่มีให้นะครับของเรามีให้ครับ Ford เพื่อความสะดวกสบายของคุณลูกค้าเลย ไฟหน้าออโต้ครับผม ตัวนี้นะครับ ปัดน้ำฝนก็ออโต้นะครับ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที กระบะ แปดแสนกว่าบาทตอนนี้ลดเหลือ เจ็ดแสนกว่าบาท นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้ไปเลยครับตัวนี้ มีให้เลือกถึงหกสี ตัวนี้ ตัวยอดนิยมครับตัวขาย ตัวขายของ Ford เลยเครื่อง สองพันสอง ตัวนี้ใช้มายาวนาน ครับรูปร่างหน้าตา สนใจชุดแต่งแบบไหนมาคุยกับเรานะครับ Ford RMA กัลปพฤกษ์จัดให้ครับ ตัวต่อไปเรามาดูกันนะครับตัวนี้ สุดหล่อ เอส ยู วี เอส ยู วี ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับตัวนี้ ในงานมีอะไรครับตัวนี้ ผ่อนเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย บาท นะครับตัวนี้นะครับแคมเปญเดียวกับ Motor Expo ผ่อนเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท นะครับ ตัวนี้ เอเวอเรสต์ เอเวอเรสต์สปอร์ตนะครับตัวนี้ไทเทเนียมสปอร์ต ก็เอกลักษณ์ของเขาก็คือคำว่าสปอร์ตก็คือดำทุกอย่างครับตัวนี้ตัวอักษรเอเวอเรสต์สีดำ กระจังหน้าสีดำเงานะครับ แล้วก็กันชนสีดำนะครับดำเงารวมไปถึง ตัวลายแม็ก แม็กได้แม็กของตัวท็อปไปเลยขอบยี่สิบ ตัวนี้ดำเงาหล่อๆเท่ๆเลยมาพร้อมกับสีพิเศษนะครับวันนี้เราเอาสีพิเศษมาโชว์ ในงานนะครับ จะเป็นสี Deep Crystal Blue สีน้ำเงิน ใหม่ๆนี่เองครับสีเงินใหม่เลย นะครับ ตัวนี้นอกจากจะมีแคมเปญผ่อน แล้วนะครับ ก็ยังมีลดราคาตัวรถก็มีนะครับ ตัวนี้ราคา เอเวอเรสต์ สิบ เราก็มีนะครับหนึ่งล้านหนึ่งหมื่น อ่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับแคมเปญในงาน Motor Expo นะครับ หรือจะเป็น เอเวอเรสต์ ตัวอื่นๆเดี๋ยวเราไปดูกันมีอีก นะครับ ตัวนี้ไฟ นะครับมี ไฟ bi-แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ภายในของเจ้าสปอร์ตนะครับ คุณลูกค้าจะได้เบาะไฟฟ้านะครับ ควบคุมหกทิศทางครับ เป็นไฟฟ้าครับ ตัวนี้สะดวกสบายแล้วก็นั่งสบายมากๆครับ เอเวอเรสต์สปอร์ตนะครับผม ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้ายสีน้ำเงิน ครับเดินด้ายสีน้ำเงินแล้วก็ที่คอนโซลก็ หุ้มหนังด้วยนะครับเดินด้ายสีน้ำเงินสไตล์ของสปอร์ตนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลจะเป็นสี hydrographic หรือลายฟ้าน้ำเงินนั่นเองครับ ตัวนี้สวยงามมากๆนะครับ เอเวอเรสต์สปอร์ตตัวนี้รุ่นยอดนิยมเลย คุณลูกค้าซื้อรถในราคาล้านสี่แต่ได้ออปชั่นแบบ top top ชุดแต่งแบบสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ ตัวสปอร์ตนะครับ ตัวคาดท้ายเอเวอเรสต์ก็จะเป็นสีดำเงานะครับตัวนี้ส่วนฝาท้ายจะเป็น hands-free แล้วก็ไฟฟ้า นั่นก็คือเตะสามารถเตะเปิดเตะปิดได้นะครับถ้ากุญแจอยู่ในระยะนะครับ ตัวนี้สะดวกสบายมากๆ โอเค ตัวต่อไปครับผมตัวนี้ หล่อไม่แพ้กัน Super Four Wheel ของเรา Everest ขับสี่นะครับไทเทเนียมขับสี่ ตัวนี้ไทเทเนียมพัดขับสี่ครับ Four Wheel ของเราก็จะเป็นตัว จุด สี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้สี่สิบแปดเดือน ที่ดาวสามสิบหรือคุณลูกค้าอยากได้ข้อเสนอที่พิเศษมากกว่านั้น แวะมาคุยกับ Ford RMA กัลปพฤกษ์ของเรานะครับ ตัวนี้ครับเครื่องไบเทอร์โบอยากรู้ว่าสองร้อยสิบสามแรงม้าเป็นยังไงเรามีรถให้ test ให้ทดลองขับด้วยนะครับ คุณลูกค้าเข้ามาดูตัวรถได้ก่อนและถ้าอยากจะทดลองขับอยากรู้คำว่าไบเทอร์โบของ Ford เป็นยังไงเกียร์ออโต้สิบ speed เป็นยังไง มาทดลองกันครับ ช่วงล่างเป็นยังไง แตกต่างจากค่ายญี่ปุ่นไหม นะครับเราลองมาดูกัน อยากให้ลองสัมผัสครับก่อนที่จะตัดสินใจแคมเปญดีๆมีมากมายครับ เอ็กซ์โป นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว โฟร์ wheel นะครับ ท็อปขับ สี่ จะได้เบาะไฟฟ้านะครับ ทั้งคู่เลย ของผู้โดยสารก็จะเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ คนขับก็ไฟฟ้าผู้โดยสารก็ไฟฟ้า หายากนะครับ หลายๆค่ายส่วนใหญ่จะให้แค่คนขับ แต่ของเราให้ทั้งคนขับและผู้โดยสารที่มาด้วยนะครับ ความพิเศษก็ยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะครับ ตัวโหมด โฟร์ wheel นะครับ ปรับได้ง่ายๆเลย ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel แบบ full time นะครับผม full time ก็คือปรับเองตามสภาพถนนนะครับ ส่วนที่พิเศษที่สุดนะครับ ไม่มีค่ายไหนมี ตัวนี้ครับ จอดเทียบข้างอัจฉริยะ พวงมาลัยหมุนเอง เคยเห็นพี่เต๋าไหมครับ พี่เต๋าโฆษณานะครับ พาลูกๆไปโชว์พวงมาลัยหมุนเองนะครับ มีค่ายเดียวในประเทศนะครับ เอส ยู วี ที่ให้ตัวนี้นะครับ ความพิเศษของเจ้าตัวนี้ยังไม่หมด เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันตัวนี้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า hands-free ครับผม แค่นี้ยังไม่พอนะครับ ที่พิเศษสุดๆก็คือตัวนี้ปึ๊บเบาะไฟฟ้าแถวที่สามเป็นพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีระบบ safety นะครับ ตัวนี้พับราบครับ ตัวนี้เวลาพับจะขนของได้เยอะที่สุดเลยนะครับ ความจุของ Ford Everest เวลาพับราบวางของได้ ถุงกอล์ฟปูนอน แคมปิ้งนะครับ นอนดูดาวได้ตัวนี้มาพร้อมกับ panoramic moonroof นะครับ หรือหลังคาแก้วนั่นเองนะครับ เป็นค่ายเดียวที่ให้หลังคาแก้วนะครับ และเบาะพับราบตรงๆ เคยมีคุณลูกค้าผมนะครับ ออกรถไปกับผมขึ้นไปบนดอยอินทนนท์แล้วก็เปิดซันรูฟเอาที่นอนปิกนิกปูนอนดูดาวกัน แบบมีความสุขสวีทนะครับ ตัวนี้สุดยอดมากๆครับ ตัวนี้ เอส ยู วี ที่ดีที่สุด ก็มากับตัวรถ ตีวงบอกทิศทางหมดเลยนะครับ ตัวสุดท้ายในงานครับผม ตัวนี้ Super Cab ยกสูงครับ แคปยกสูงถูกที่สุดในท้องตลาด ราคาปกติ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท นะครับตัวนี้ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน วันนี้เหลือ ห้าเก้าเก้า ครับ ย้ำนะครับวันนี้ขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมากๆนะครับ กระบะยกสูงนะครับแคปยกสูงหน้าตาหล่อเหลาขนาด มีหลายๆท่านเอาไปใส่ชุดแต่ง หล่อไม่เบาเลยตัวนี้ นะครับ และมีหลายแคมเปญนะครับนอกจากราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้ว ยังมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ตัวนี้นะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยเพียงแค่เข้ามาคุยข้อเสนอกับทาง RMA ของเรานะครับตัวนี้มีฟรีดาวน์ให้ ออกรถง่ายครับ ถ้าคุณไม่ได้ติดเครดิตอะไรนะ เราสามารถทำโปรฟรีดาวน์ให้ได้เลย นะครับ RMA ตัวนี้จะเป็นเกียร์ นะครับแคปยกสูงจะเป็นเกียร์ manual หก speed ไม่รวมเกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์ถอยหลังพิเศษของ Ford ตัวนี้จะถ้ารวมถอยหลังก็จะเป็นเจ็ดเกียร์ดูจอครับพิเศษจริงๆราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยได้จอตัวนี้นะครับจอสัมผัสนะครับ Android Auto ได้ Apple CarPlay ได้นะครับผมตัวนี้พิเศษมากๆเป็นจอแปดนิ้วสัมผัสนะครับ มัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยก็มีให้นะครับตัวนี้ มีควบคุมเครื่องเสียงนะครับรับสายโทรศัพท์นะครับ สามารถเล่นตรงนี้ได้เลยไม่ต้องละสายตาจากถนนนะครับ โอเค มาดูด้านท้ายครับผมตัว กระบะแคบครับลึก กว้างที่สุดในประเทศ ครับ เอ็กซ์ แอล Plus Sport คำว่าสปอร์ตของเขามีกันชนหลังมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ มากับตัวรถเลยอันนี้คือรถที่มาจากโรงงานหน้าตาแบบนี้เลย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณได้ไปหมด ตามนี้เลยนะครับล้อก็เป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ด ลมดำด้วย หล่อๆดูๆ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมงานของเราได้นะครับแล้วถ้าคุณลูกค้าอยู่ใกล้ๆกับกัลปพฤกษ์นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง นี้เรามีงานอีเวนต์โชว์รูมนะครับ อีเวนต์โชว์รูมที่ฟอร์ดกัลปพฤกษ์ ก็คือคุณลูกค้าสามารถ ถ้าคุณลูกค้าสนใจจองช่วงนี้ สามพัน บาท ลุ้นรับบัตรน้ำมัน สองพัน บาท สี่ รางวัลนั่นก็คือ แปดพัน บาทนะครับ จองภายในเดือนนี้ สามพัน บาทนะครับออกรถในเดือนจับรางวัลวันที่ ห้า มกรานะครับประกาศรายชื่อผู้โชคดี คุณลูกค้าเข้ามาร่วมแคมเปญกับทาง Ford RMA กัลปพฤกษ์ของเราได้นะครับ งานหมดไม่ต้องกลัวมอเตอร์เอ็กโปหมดไปไปงานไม่ทันมาหาเราที่นี่ได้นะครับ ของกินมากมายนะครับในงาน ครับความสะดวกสบายเยอะที่จอดรถสบายๆไม่ต้องไปเบียดไม่ต้องเสียค่าบัตรมาหาเราที่นี่ครับแคมเปญเดียวกันครับเน้นย้ำ นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ ขอปิดรายการเพียงเท่านี้ลูกค้าท่านใดที่อยู่ใกล้ๆแวะเข้ามาหาเราครับเซ็นทรัลพระรามสอง วันที่เก้าถึงวันที่สิบห้านะครับ เชิญเข้ามาพบกับเราได้เลยครับ Ford RMA ยินดีต้อนรับครับผมสวัสดีครับ